เพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้มากินกินมะม่วงนะคะ อันนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะคะ ใกล้จะสุกเนาะ คือแก่จัด พอเขาแก่จัดเนื้อเขาจะเหลืองนะคะ เหลืองแล้วกินอร่อยมาก รสเปรี้ยวอมหวานนะคะ เพื่อนๆ วันนี้เราจะกินกับน้ำปลา คือปลาร้าหวานนะนะ ปลาร้านะคะ น้ำปลาร้านะคะ ใส่น้ำตาลใส่พริก แล้วก็กระเทียมนะคะ เพื่อนๆ เขาเรียกปลาร้าหวานนะคะ อันนี้เป็นมะม่วงใกล้จะสุกนะคะ หรือเรียกว่าสุกปักตะกร้อนะคะ ยังไม่สุกดี อืม อร่อย อร่อยมากๆเลย ไม่ค่อยมีเวลากินเพื่อนงานเยอะ งานเยอะเมื่อเช้านี่ก็บ่มมะม่วง อร่อยจ้ะ เหงื่อร้อน อร่อยมากๆ ช่วงนี้มะม่วงเยอะนะคะเพื่อนๆ มีหลายอย่างเลยมะม่วงที่กินในน้ำดอกไม้สีทอง อร่อยมากๆเลยเพื่อนๆ เอาแบบใกล้จะสุกนะคะ อร่อย อร่อยจริงๆน้ำดอกไม้สีทองลองหากินนะคะเพื่อนๆ มันเป็นมะม่วงอร่อยนะคะ ไม่เหมือนกับน้ำดอกไม้เบอร์สี่เนาะขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ